อาร์ โอ วี จะมี skin ที่เรียกว่า skin Mythical Mythical โอ้เรียกยากว่ะ เรียกป้ายแดงแล้วกัน skin ป้ายแดงพวกนี้ก็จะมีความพิเศษมากกว่า skin อื่นๆ อย่างเช่นท่าวิ่งออกจากฐาน ท่าตุยเย่ ท่ายืนนิ่งๆ และระหว่างเดิน หรือถ้าเป็น gen หลังๆ ก็จะมีเอฟเฟกต์ป้อมแตกด้วย ก็จะมี skin ป้ายแดงบางตัวที่อาจจะไม่ได้เขียนป้ายแดงนะ อย่างพวกไอริ Dimension หรือลิเลียนาที่มันครบรอบ แปด ปีนะ แต่ขอให้รู้ไว้ ถ้ามีท่าออกจากฐาน ก็คือจะเป็น skin ป้ายแดง skin ระดับสูงสุดของเกม แต่มันก็จะมีอยู่หนึ่ง skin ที่เรียกได้ว่าเป็นข้อคอรหาของ skin ป้ายแดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคา เอฟเฟกต์โมเดลเอยอะไรเอยเรียกว่า ผ่านมานานแล้วก็ยังถูกพูดถึงอยู่ และไม่ใช่ในทางที่ดีด้วย วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ skin นั้นกัน ใช่ค่ะ เวเลส ถ้าจะบอกว่านี่คือ skin ที่น่าสงสารโดนแกงมากที่สุดใน อาร์ โอ วี ก็ไม่เกินจริงนะ อย่างแรกเลยคือช่วง timing ก่อนที่จะปล่อย skin เวเลสเนี่ยมันแย่มาก เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ อาร์ โอ วี เอา skin จาก เอช โอ เค มาเยอะมากและคนเบื่อเบ้าหน้าจีน พอเป็น skin ตรุษจีนปุ๊บ คนก็เริ่มอ๋อจีนอยู่แล้วเหรอ แต่อย่างน้อยก็เป็น skin ที่ อาร์ โอ วี นั้นผลิตเอง คนก็เริ่มเออตั้งความหวังเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ไอเซตไฮยาเตะนี่มันทำไว้งดงาม คนก็เลยโอเคกูมีหวังแล้ว แต่พอออกมาจริงมันก็ฟอเรนติโน ลิเลียนา ลูอี้ไม่สามารถจะตอบรับความหวังได้ และที่แย่กว่านั้นก็คือ เอช โอ เค ก็ดันปล่อย skin ตรุษจีนมาเหมือนกัน และในนั้นมันก็มีลูอี้ เอช โอ เค ที่แม่งปังชีพหาย เลยเกิดการเปรียบเทียบกันแต่ก็โชคดีนะที่ อาร์ วี นั้นลากคอ เอนโซ ไวท์ไทเกอร์ของ เอช โอ เค มาด้วย และช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เอนโซ ค่อนข้างจะ popular กระแสมันก็เลยไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะ เอนโซ คอยชูโรงให้อยู่ พอลิเลียนา ลูอี้ แล้วก็ฟอร์เรนไม่สามารถจะตอบรับความคาดหวังได้ กรรมมันก็เลยตกมาอยู่ที่เวเลส ประจวบเหมาะกับหลายๆคนได้เห็นรูป skin เวเลส ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือรูปที่สวยที่สุดใน อาร์ โอ วี ณ ตอนนั้นเลย วาดได้สวยนางพญามาก คนยิ่งคาดหวัง แล้วพอโมเดลออกมา
Everything is bound by fate and predetermined numbers, separation and reunion. We must not cling to attachments.
ฮะ เปิดตัวเสร็จแล้ว จริงดิ เปิดตัวค่อนข้างไวเหมือนรีบและเออชุดเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยแต่ก็ไม่ได้มากและเออนะ เอฟเฟกต์ก็ไม่รู้เพราะว่าเวเลสเนี่ยมันมี skin ที่งูเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นพญานาคเอยซากุระฟุบุกิเอยหรือแม้แต่เวียดนามเองเอยมันก็เลยดูไม่ได้ว้าวเท่าไหร่อะนะกับการที่เป็นหัวมังกร และนี่คือท่าวาร์ปใช่ไหมหากคุณคิดว่านี่ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ มันไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้หรอก คุณดูไอ้สองหน่อที่ตามเวเลสมานะ
To raise a grand vision of dominance, building a realm that spans ten thousand miles.
Millennia's history, the Starry Chronicles are passed on.
เงียบจังเลยเนาะ รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงล้อมังกรเวเลสว่าเป็นไส้เดือน เวเลสก็แบบว่า มังกร ไวโอก็แบบว่ามังกร บีแจนก็มังกร และเวเลสยังแย่กว่านี้อีกพี่มันยังจะมีอะไรเลวร้ายกว่านี้ มีดิก็ไอสองหนอนั้นไม่ขาย ใครซื้อรอบแรกก็บอกเลยว่าโคตรโชคดีเพราะมันขายแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูปองอะทั้งสองตัวเลย ก็คือคุณจ่ายแค่ สองพันสองร้อย คูปองคุณได้ skin ที่โคตรจะสวยสองตัว และชะตากรรมที่น่าสงสารของเวเลสก็ยังคงไม่จบ พี่พอเถอะ ผมเป็นเวเลสหัวใจจะวาย โทษทีนะแต่มันจำเป็นต้องพูด ไม่ว่าจะมี skin ระดับป้ายแดงมากี่ skin เวเลสแม่งกลายเป็นตัวเปรียบเทียบมาตรฐานไปแล้วว่าสวยกว่าเวเลสไหมครับ อุ๊ย skin สวยกว่าเวเลส ไม่เป็นไรนะยังดีกว่าเวเลส เวเลสกลายเป็นตัวระดับเทียบมาตรฐานไปแล้ว ว่าระดับป้ายแดงอะถ้าคุณทำสวยกว่าเวเลสก็คือโอเค โถน่าสงสาร และยิ่ง skin ตรุษจีนปัจจุบันนี่คือเราเห็นได้ชัดเลย สวยกว่าเวเลส อ่าฮ่าฮ่าฮ่า และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ skin ที่น่าสงสารที่สุดใน อาร์ โอ วี เวเลส เอาล่ะ คิดเห็นยังไงกับ skin เวเลสก็พูดคุยกันได้นะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าแต่ อโพคาลิปมึงเข้ายัง?